แนวโน้มของแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะฮะไม่ใช่แค่ในไทย มันมีมากขึ้นทั้งโลก เหตุผลเพราะว่าการศึกษามันมากขึ้นไง คิดดีๆนะ ก่อนที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเขาต้องไปเจอกับ toxic relationship ใช่ไหมฮะ และการที่คุณมีความรู้มากขึ้น แปลว่าอะไร มันทำให้คุณรู้จักถอยออกมาจาก toxic relationship ทำให้ผลลัพธ์คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวไงเหตุการณ์เนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ หรือเป็นคนที่ไม่ได้มีเขาเรียกความเคารพในตัวเอง ก็แนวโน้มที่มันมากขึ้นเนี่ยแปลว่าคนเรายอมรับความผิดพลาดว่าอ๋อไอการแต่งงานนั่นอ่ะมันเป็น ความผิดพลาดมันเป็น toxic relationship แล้วเขาเอาตัวออกมาเพื่อ มีอนาคตที่ดีกว่า ถามว่ามันเสียหายไหมมันก็ไม่เสียหายนะ ถ้าสามารถเลี้ยงดูลูกตัวเองได้นะ สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าคุณหาคนใหม่ได้ คนใหม่ที่คุณคบอ่ะเขาควรจะรู้ตั้งแต่แรกว่าคุณมีลูกแล้ว ไม่งั้นก็จะเข้าพฤติการหลอกลวง ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ตาม ไม่ใช่ว่าแบบคบกันไปสักพักแล้วมาบอกทีหลังว่าอ๋อฉันมีลูกแล้วค่ะ หรืออ๋อผมมีลูกติดนะไอเนี่ยหลอกลวง คือคนที่รับได้มันมีไหมมันมี แต่คนที่รับไม่ได้มันก็มีเหมือนกันไง คุณก็ต้องแฟร์กับคนใหม่ของคุณด้วยไง พยายามบอกตั้งแต่แรกจะดีที่สุด แต่ว่าถ้ามีแบบบางคนทำให้อีกฝ่ายรักก่อน แล้วค่อยบอกทีหลังไอเนี่ยเข้าข่ายหลอกลวงเต็มๆเลย คือจะโดนทิ้งหรือจะไม่โดนทิ้งก็ไม่แปลกใจฮะเพราะอะไรเพราะคุณไม่ตรงปกตั้งแต่แรกไง